สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับNATTILiiiกับตำนานบทสวดมนต์เพื่อสุขภาพสันติและความสุข พร้อมคำอธิบายเรื่องราวที่มาของบทสวดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ตำนานรัตนสูตรค่ะ พระพุทธโอวาทว่าด้วยคุณของพระรัตนตรัยค่ะ เป็นคำแปลค่ะ คำแปลมีดังนี้นะคะ พระผู้มีพระภาคตรัสรู้รัตนสูตรดังนี้ ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ขอให้ภูตทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดี และจงฟังภาษิตโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้นแล ภูตทั้งปวง ท่านจงใคร่ครวญจงแผ่เมตตาต่อหมู่มนุษย์ด้วย มนุษย์เหล่าใดนำเครื่องเซ่นไหว้มาให้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะเหตุนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าประมาท จงรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจ หรือรัตนชาติที่ประณีต ใดๆที่มีในโลกนี้ ในโลกอื่น หรือในสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนชาตินั้นๆ ที่เสมอด้วยตถาคต ไม่มีนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจนี้ ขอให้มีความสวัสดี วรรคที่หนึ่งคำว่าภูตมีความหมายหลายนัย คือนัยที่หนึ่งมีความหมายเชิงกริยาว่ามีแล้วหรือเกิดแล้ว หรือนัยที่สองหมายถึงขันธ์ห้า นัยที่สามหมายถึงธาตุสี่มีปฐวีธาตุเป็นต้น นัยที่สี่หมายถึงพระขีณาสพ นัยที่ห้าหมายถึงสรรพสัตว์ นัยที่หกหมายถึงรุกขชาติต่างๆ นัยที่เจ็ดหมายถึงหมู่สัตว์นับแต่ท้าวมหาราชทั้งสี่ลงมา ในที่นี้จะหมายถึงอมนุษย์ที่มีศักดิ์น้อย หรืออมนุษย์ที่มีศักดิ์มาก และคำว่าผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น จะหมายถึงภุมมเทวดา หรือเทวดาที่บังเกิดบนพื้นดิน ต้นไม้และภูเขาเป็นต้นค่ะ ส่วนผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ หมายถึงเทวดาที่บังเกิดในวิมานในอากาศ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นยามาจนถึงพรหมโลก ชั้นอกนิฏฐสา ประณีตในที่นี้หมายถึงสูงสุด หรือประเสริฐสุดค่ะ ต่อมา พระศากยมุนีผู้มีพระทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันเป็นที่สิ้นกิเลสปราศจากราคะ เป็นอมตธรรมอันประณีตไม่มีธรรมใดๆที่เสมอด้วยธรรมนั้น นี่เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจนี้ ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ตรัสสรรเสริญสมาธิใดว่าเป็นธรรมสะอาดตรัสถึงสมาธิใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นไม่มี นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรมด้วยสัจจนี้ ขอให้มีความสวัสดี บุคคล108จำพวกที่สัตตบุรุษสรรเสริญ ซึ่งจัดเป็นบุรุษสี่คู่ เป็นสาวกของพระสุคต เป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทานที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้น มีผลมากนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจจนี้ ขอให้มีความสวัสดี บุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า เป็นผู้ประกอบตนไว้ดี มีใจมั่น คงหมดความห่วงใยบุคคลเหล่านั้น ชื่อว่าบรรลุอรหัตตผล หยั่งถึงอมตะนิพพาน สมาธิในที่นี้จะหมายถึงอริยสัมมาสมาธิ ที่เรียกว่าอานันตริกสมาธิ หรือสมาธิที่ให้ผลโดยลำดับ เพราะเป็นสมาธิที่ให้ผลแน่นอนตามลำดับ สามารถถอนกิเลสได้สิ้นเชิง สมาธิอื่นหมายถึง รูปาวจรสมาธิและอรูปาวจรสมาธิ บุคคล108จำพวกได้แก่ พระโสดาบัน3จำพวก คือ 1 เอกพีชี 2 โกลังโกละ 3 สัตตขัตตุปรมะ พระสกทาคามี3จำพวกคือ ผู้บรรลุผลในกามภพ 2 ผู้บรรลุผลในรูปภพ และ 3 ผู้บรรลุผลในอรูปภพ รวมพระโสดาบัน3จำพวก และพระสกทาขามี3จำพวก นับโดยปฏิปทา4ประการ จึงได้บุคคล24จำพวก คือ6คูณ4เท่ากับ24 รวมกับพระอนาคามี4ชั้น คือชั้นอวิหา ชั้นอตัปปา ชั้นสุทัสสา ชั้นสุทัสสี อีกชั้นละ5จำพวก คือ4คูณ5เท่ากับ20 และพระอนาคามีชั้น อกนิฏฐาทคามีอีกสี่จำพวก คือ 20 บวก 4 เท่ากับ 24 เป็นบุคคล 48 จำพวก เท่ากับ 24 บวก 24 คือ 48 รวมกับพระอรหันต์สองจำพวก คือ 1 สุขวิปัสสก 2 สมถยานิก เป็นบุคคล 50 จำพวก 48 บวก 2 เท่ากับ 50 รวมกับพระอริยบุคคลผู้ดำรงอยู่ในมรรคอีกสี่จำพวก เป็นบุคคล 54 จำพวก 50 บวก 4 เท่ากับ 54 บุคคลเหล่านี้มีสองฝ่าย คือฝ่ายสัทธาธุระ 54 จำพวก และฝ่ายปัญญาธุระ 54 จำพวก จึงเป็นอริยบุคคล 108 จำพวก หรือ 54 บวก 54 นั่นเองค่ะ นี้คือนัยโดยพิสดารส่วนนัยโดยย่อได้แก่ บุคคล 8 จำพวก คือ 1 พระโสดาบัน 2 บุคคลผู้ประพฤติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล 3 พระสกทาคามิ 4 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล 5 พระอนาคามิ 6 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล 7 พระอรหันต์ 8 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอรหัตผล รับรสความดับสนิทแบบได้เปล่า นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี สัตบุรุษใดพิจารณาเห็นแจ้งอริยสัจเราเรียกสัตบุรุษนั้นว่า มีอุปมาเหมือนเสาเขื่อนที่ฝังลงดินอันไม่หวั่นไหว เพราะลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่นี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งแสดงแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะประมาทไปบ้าง ท่านเหล่านั้นก็จะไม่ถือกำเนิดในภพที่แปด นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันนั้นละธรรมสามประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาส พร้อมกับการบรรลุโสดาปัตติมรรคได้แล้ว แม้จะมีกิเลสบางอย่างเหลืออยู่ พระโสดาบันนั้นพ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ และจะไม่ทำอธิษฐานหก นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นจะทำบาปกรรม ทางกาย ทางวาจา หรือทางใจไปบ้าง ท่านก็ไม่ปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ เรากล่าวว่าผู้เห็นบทแล้ว ไม่อาจทำอย่างนั้นได้นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี พุ่มไม้งามในป่า ซึ่งมียอดออกดอกบานสะพรั่งในต้นเดือนห้าแห่งคิมหันตฤดูงามยิ่งนัก ฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมอันประเสริฐที่ให้ถึงนิพพานเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งฉันนั้น นี่เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ทรงประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำทางอันประเสริฐมาให้ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าใครๆ ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐไว้ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพุทธเจ้า ด้วยสัจนี้ขอให้มีความสวัสดี พระขีณาสพเหล่าใดสิ้นภพเก่า แล้วไม่มีการเกิดใหม่ ทั้งมีจิตเบื่อหน่าย ในภพที่จะเกิดต่อไปท่านเหล่านั้นชื่อว่า มีพืชสิ้นแล้ว ไม่ใช่ไม่มีฉันทะงอกขึ้น เป็นปราชญ์ย่อมดับสนิทเหมือนประทีปดวงนี้ดับไป นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ด้วยสัจนี้ ขอให้มีความสวัสดี ท้าวสักกะจอมเทพกราบทูลเป็นคาถาดังนี้ ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น และผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระตถาคต พุทธเจ้าที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระธรรม ของพระตถาคตที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้นและผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระสงฆ์ของพระตถาคตที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ ถ้าเห็นว่าจะได้สุขอันยิ่งใหญ่ ด้วยการเสียสละสุขอันเล็กน้อย นักปราชญ์พึงเสียสละสุขอันเล็กน้อย เพื่อเห็นแก่สุขอันยิ่งใหญ่ แบบได้เปล่าในที่นี้หมายได้ถึงว่า โดยไม่ต้องจ่ายแม้แต่กากนึดเดียว กากนึดแปลว่าเป็นมาตราเงินอย่างต่ำที่สุด ไม่ถือกำเนิดในภพที่แปดหมายถึง ไม่เกิดในภพที่แปดเพราะท่านเหล่านั้นละสังโยชน์สามประการ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาสได้แล้ว และจะเวียนเกิดเวียนตายในเทวโลกและมนุษย์โลกอย่างมากไม่เกิน7ครั้ง แล้วบรรลุอรหัตผล เพราะนามรูปดับไปในภพที่7นั่นเอง อบายทั้งสี่หมายถึง ภูมิที่ปราศจากความเจริญ มีสี่คือ นรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย อธิษฐานหกหมายถึงฐานะอันหนักหกประการ ได้แก่ 1 ฆ่ามารดา 2 ฆ่าบิดา 3 ฆ่าพระอรหันต์ 4 ทำโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ฮ้อ 5 ทำให้สงฆ์แตกกัน 6 เข้ารีตศาสดาอื่น บาปกรรมในที่นี้หมายถึง การต้องอาบัติเบา เช่น ต้องอาบัติเพราะนอนร่วมกับสามเณรเป็นต้น มิได้หมายถึงอาบัติหนัก บทในที่นี้หมายถึงทางแห่งนิพพาน พืชในที่นี้หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณ ตถาคตแปลว่า ไปอย่างนั้นหรือมาอย่างนั้น มีความหมายใน เช่น ไปหรือมาอย่างบุคคลผู้ขวนขวายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลก ไปหรือมาด้วยการเพิกถอนกิเลสได้ด้วยกำลังแห่งสมถะและวิปัสสนา ไปหรือมาด้วยการกำจัดทุกข์ทั้งปวงได้ ไปหรือมาด้วยการปฏิบัติเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตน ในที่นี้ใช้เป็นคำแสดงคุณลักษณะของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ว่าไปอย่างนั้นหรือมาอย่างนั้น สุขอันยิ่งใหญ่ในที่นี้หมายถึง ความสุขอันโอฬารคือพระนิพพานนั่นเองค่ะ สาธุค่ะ